หอยดึงพี่น้อง อยู่บ่ เอาวางก่อน นี่พี่น้อง โอ้ย หอยดึงพี่น้อง โอ้โห อยู่บ่สำหรับพี่น้อง นี่ นี่ มันคันเบ็ดพี่น้อง อยู่บ่ โอ้โห เอาพี่น้อง เก็บครับ ครับพี่น้อง ใส่โลมาอีกแล้วพี่น้อง กินได้ละ กินมุมปากนี่แล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่ๆ น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับผม กับมื้อนี้ก็พบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้พาพี่น้องมาหาเลาะอยู่เลาะกินคือเก่าพี่น้อง กับหมายริมห้วยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องนี่ครับ พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับพี่น้อง 20 กว่าหลังเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเหยื่อมื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้อง เป็นเหยื่อปลากระเดิดน้อยนะพี่น้อง ลูกปลากระดี่ ปลากระเดิดบ้านเฮาเลยล่ะพี่น้องนี่ ครับผม เบิ่งว่าจะเป็นได หมายนี่ก็เป็นหมายแก้มือพี่น้อง ที่คลิปก่อนพุ้นเอาเหยื่อปู เหยื่อปูป่วยใกล้ตายพี่น้องมาใส่ ก็ได้ไปแค่สองแต้ม มื้อนี้ลองเอาเหยื่อลูกปลากระดี่มาใส่เบิ่งพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็จะมาใส่นี่นำพี่น้องนี่ นี่ครับ ไอ้ที่ดักกุ้งดักปลานะพี่น้อง มุ้งดักกุ้งดักปลา มาเบิ่งว่าใส่เบ็ดกับใส่มุ้งนี่อันใดจะหมานกว่ากันพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ไปครับ พี่น้อง นี่ฮะ เบิ่งว่าจะหมานบ่หมาน เหยื่อก็เป็นเหยื่ออาหารปลาดุกเด้อพี่น้อง นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเหลี่ยมเด้อพี่น้องเด้อ มุ้ง นะครับ จะเป็นซิป นี่ครับ ง่ายๆ พี่น้อง ใส่จังซี่ครับ นี่ครับผม หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นก็จะบ่ใส่แบบจมเด้อพี่น้องเด้อ จะใส่แบบลอย คือจะใส่ขวดน้ำนำนี่พี่น้อง ให้มันลอย เพื่อเหยื่อมันจะได้บ่ตายพี่น้อง ถ้าปลาติด ครับผม ใส่เบิ่งนี่พี่น้อง มาเบิ่งครับ ไปพี่น้อง ขออนุญาตใส่ต่อครับ ใส่มุ้งไว้หม่องนี้นะพี่น้องนะ แล้วหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะใส่เบ็ดไว้หม่องนี้พี่น้อง ใส่ไว้ใกล้ๆกันเลย ประชันกันว่าใครจะหมานกว่ากัน นี่ครับผม เบ็ดกระดงใหญ่อยู่พี่น้องนี่ครับ ปลากระเดิด นี่ครับ เกาะด้านหลังมันเด้อพี่น้องเด้อ ให้ปลามันดิ้น ปลาจะได้บ่ตายครับ นี่ครับผม พยายามแหวกหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ แหวกหญ้าออกหลายๆ โอเคครับผม ขออนุญาตใส่ต่อครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่ไว้นี่พี่ ให้มันดิ้นนะครับ พอได้ลอยนะพี่น้องเนาะ ครับ หมาย ส่วนตรงนี้หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นก็ใส่มุ้งไว้พี่น้อง ที่ใกล้กันเลยครับ นี่ครับ ตรงป่าบอนนะครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ขวดน้ำไว้ให้มันลอย เบิ่งว่าจะหมานบ่ กับใส่เบ็ด อะไรจะหมานกว่ากันครับพี่น้อง ไปครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับ เกี่ยวหลังเหยื่อเด้อพี่น้องเด้อ ลูกปลากระดี่ ครับผม ไปครับ ไปครับ หาใส่ต่อครับพี่น้อง ขอให้มันๆ ครับ ครับพี่น้อง ใส่เสร็จไปแล้วพี่น้อง 20 กว่าหลัง ได้ย้อนมาเบิ่งเปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง ได้ยินเสียงปลาตีเบ็ดอยู่พี่น้อง ทุกหลังเลย หลังนั้นใส่เหยื่อเขียดไว้ หลังนี้พี่น้อง หลังนี้ฮอยดึงพี่น้อง อยู่บ่ เอาวางก่อน นี่พี่น้อง อุ้ย ฮอยดึงพี่น้อง อุ้ย โอ้ อยู่บ่สำหรับพี่น้อง นี่ อยู่คันเบ็ดพี่น้อง อยู่บ่ โอ้โห โอ้โห เอาพี่น้อง เก็บครับ เอาเราพี่น้อง กินเอาตอนแลงเราพี่น้องเอ้ย นี่ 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 โอ้ บักไซโลแม่งเราพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น ขอโชว์หน่อย โอ้ พี่น้อง <laughs> ปาด พี่น้อง นะครับ มันดึงไผ่หยากมาพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ครับพี่น้อง ใส่โลมาอีกแล้วพี่น้อง กินได้ละ กินมุมปากนี่เราพี่น้องเอ้ย โอ้ เกือบมาซ่าพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งตอนถ่าย มาเบิ่งตอนเปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง นี่ประมาณ 5 โมงกับ 6 โมงแลงแล้วพี่น้อง โอ้ มากินหัวค่ำดิพี่น้อง นี่ใส่หลายคลิปแล้วนี่ ที่ปลามากินตอนเย็นพี่น้อง ปลา เหยื่อปลานี่ โอ้ เก็บครับพี่น้อง เฮ้ย มัน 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 ใส่กระสอบกันนะพี่น้องเด้อ ใส่โล ใส่โล ว้าว ว้าย หลุดง่ายๆ เลยพี่น้องเด้อ นี่ เจียวครับ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง สำหรับแลงนี่ ไปครับผม เดี๋ยวไปยามเบ็ดเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะพี่น้อง ว่าจะมาในบ้องสั้นน่ะก็โดยจะกลับแล้วพี่น้อง จะค่ำแล้ว เก็บครับผม สุดยอด ครับผม ก็ยามเบิ่งเบิดแล้วพี่น้อง กลับมา ก็สุดได้แต้มเดียวครับพี่น้อง แต้มใหญ่เลยพี่น้อง ว่าได้ไปใส่โลไปต้มแล้วครับพี่น้อง เย็นนี้พี่น้อง ก็เดี๋ยวเฮาก็ไปรอลุ้นตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะหมานหรือบ่หมานนะพี่น้อง ว่าเหยื่อปลากระดี่น้อยนี่จะเป็นจั่งใด แต่หนุ่มจักรบลัดพลัดถิ่นนี่ใส่มาหลายสองสามเทื่อแล้วพี่น้อง ที่เป็นใส่เหยื่อปลามื้อนี้ ปลาจะมากินตอนแลงพี่น้องนี่ ช่วงประมาณ 5 โมงกับ 6 โมงแลงนี่พี่น้อง แต่ค่ำๆ เนี่ยมันจะกิน นี่ที่หนุ่มจักรบลัดพลัดถิ่นได้ไปนี่พี่น้อง หรือว่าตอนแลงนี่จะได้มันจักโตหรือสองโตที่ติดพี่น้อง ก็ไปลุ้นกันตอนเช้าพี่น้องว่าจะหมานหรือบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผม เจอกันตอนเช้าครับ สวัสดีครับ หมานๆ ครับ